สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับกิจที่ปรึกษาการขาย โตโยต้า Hilux นะครับ วันนี้พาลูกค้ามาชม Revo Zedition สองจุดสี่ Entry ตัวเริ่มต้นนะครับ วันนี้ผมก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมตัวรถภายในภายนอกว่าตัวนี้มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยครับ
ครับสำหรับ Revo รุ่นนี้นะครับจะเป็นโฉม สองพันยี่สิบสี่ โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ดุดันมากขึ้นนะครับ พร้อมไฟหน้า multi-reflector นะครับ ครับส่วนล้อของเรานะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมโลโก้โตโยต้านะครับอยู่ตรงล้อเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าเลยครับ ภายในของเรานะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นเกียร์ออโต้ก็ได้ครับ จอเป็นจอ Android นะครับ ส่วนภายในนะครับกว้างขวางนะครับ ดีไซน์หรูหรานะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Revo ของเราเลยนะครับ กระบะกว้างขวางนะครับ พร้อมโลโก้นะครับ Z Edition นะครับตัวนี้
ครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะออกรถนะครับ สามารถเลือกเงื่อนไขดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นได้เลยครับ ถ้ายังไงสนใจสอบถามเซลล์กิจได้เลยครับ ที่ Toyota Deluxe วารินของเราครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ